ตามกันต่อ อีตุ่นสีเหลือง เหลืองผ่องเป็นยองใหญ่ เดี๋ยวรู้เลยจะมีตัวกัดไหมกับหมายลอกใหม่ๆลอกไปในทิศแล้วครับตรงนี้มาซ้ำ ลากไปลากมาเดี๋ยวปลากินเอง มีตัวมีตุ่นเดี๋ยวก็มีโดนครับ เส้นตรงนี้น่าจะมีช่อนเยอะ น่าจะยังไม่ค่อยมีใครมากวนนะ ลากไปลากมาเดี๋ยวปลากินเอง ฝนตกนะฮะ กัดแล้วโดนแล้วครับ โดนแล้วฮะ คู่นะครับ
Nope.
คู่นะครับ โอเคครับก็ไซส์แบบนี้นะครับ
โอเค
โอเค ไม่เล็กไม่ใหญ่ใช้ได้เลย นะครับ โจรแม่งลัก gripper ไปนะฮะ โจรแม่งเมื่อกี้มันได้ไซส์เกือบโลนะฮะมันลัก gripper ไปละ เมื่อกี้มันใช้ตุ่นสีม่วงนะฮะไม่ได้ถ่ายวีดีโอ เราไม่ถึงโลนะฮะไซส์กำลังสวยก็อย่างที่บอกครับ ลากๆนะครับมาเดี๋ยวปลากินเองนะมีตัวมีตุ่นเดี๋ยวก็มีโดนนะครับอย่างที่บอกก่อนไว้ อีตุ่นปากเป็ดจากจิ้นรัวนะครับ ฝากไว้นะครับมีแล้วไม่ผิดหวังลองแล้วจะติดใจของเขาเยี่ยมครับ ฝากกันหน่อยนะครับ
Nope.